สวัสดีค่ะทุกคน เรามาดูกันนะว่า ชีวิต ของแต่ละคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะในช่วงนี้สิ่งที่คิดที่ตั้งใจและหวังที่จะทำไว้ มัน จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรานะ เรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นยายขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามา กดติดตามช่วยยายเป็นกำลังใจให้ยายคอมเมนต์มาคุยกับยายแล้วก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ยายขอบคุณมากๆค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ช่วงนี้ วิถีชีวิตของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน เรามาเป็น ขอกำลังใจจากเขา มีอะไรจะชี้แนะเราบ้างเนาะเรามาดูกันเนาะว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ ยังไงก็หกไม้เท้านะคะหกไม้เท้าความสำเร็จ ความสำเร็จในแผนงานสิ่งที่คิดและทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ๆ ในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะมีชัยเสมอ ทุกอย่างที่คุณคิดนะคะ ในภาวะแบบนี้คือตัวตนของคุณเลย ตัวตนของคุณในภาวะแบบนี้นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ จะประสบความสำเร็จเกือบทุกอย่างที่คิดและทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องความรัก เรื่องการงาน เรื่องครอบครัวการเงินนะคะ คนที่ เข้ามาดูคลิปนี้มีโอกาสสำเร็จมากค่ะ สภาวะแวดล้อมทุกอย่างเอื้ออำนวยนะคะ เอื้ออำนวยให้คุณที่จะ พาคุณไปสู่ความสำเร็จนะคะ ยายขอให้คุณประสบความสำเร็จ ดังที่คิดและทำนะคะ ได้ทั้งหกไม้เท้านะคะ เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นะคะ ตามด้วยคิงถือไม้นะคะ นี่คือความสำเร็จของคุณนะคะ คิงถือไม้ สิ่งที่คุณคิดและวางแผนและทุกอย่าง นะคะ ในอาชีพการงานแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวการเงินนะคะ ความเฉลิมฉลองมาแน่ค่ะ สิ่งที่คุณคิดและหวังไว้จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีในสภาวะแวดล้อมแบบนี้นะคะ ขอให้คุณ ดูแล ตัวเองให้ดีๆนะคะเตรียมรับมือกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นนะคะ เรามาดูภาวะต่อไปเนาะภาวะต่อไปสิ่งที่รอคอย สิ่งที่คุณคิดและรอคอยมุ่งหวังไว้ที่คุณคิดว่า จะทำให้ได้ แล้วก็สิ่งที่คุณรอคอย ไม่ได้อยู่เหนือความคาดหมายที่คุณคิดเลย เปิดเรามาดูอีกครั้งว่าเป็น Strength นะคะ Strength สิ่งที่คุณรอคอย คุณจะได้มาด้วยความรู้ความสามารถของคุณนะคะ สิ่งที่คุณคิดและรอคอยได้มาด้วยสมองและสติปัญญาความรู้ความสามารถของคุณนะคะ ความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะความ รู้ความสามารถของคุณนะคะ นี่คือ เตรียมรอรับโอกาสนั้นเลยนะคะ ความสำเร็จเรามาดูกันนะคะว่า จะมีการได้เดินทางได้ติดต่อได้สื่อสารทางไกลใกล้ได้หมดนะคะ ตอนนี้คุณจะมีโอกาส เกี่ยวกับเรื่องการงานของคุณจะมีการเดินทางการ move on การที่จะทำอะไรสักอย่างไปที่ใดที่หนึ่งสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือจะเปลี่ยนอะไรเป็นอะไรก็ได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่า Chariot นะคะ คือการที่สู้ไม่ถอยลุย นะคะ ฉะนั้นในระหว่างที่คุณลุย คุณสู้ไม่ถอย คุณระหว่างที่ขับเคลื่อน คุณต้องระวังด้วยนะคะ การที่ขับรถม้าไปนะคะ มันก็ต้องดูทางด้วยรู้ทางด้วย ต้องไปอย่างระมัดระวังด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จดังที่คิดและหวังไว้นะคะ เรามาดูกันต่อไป สิ่งที่ ปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆ คุณเก่งมาก คุณเป็นคนที่แก้ปัญหาระดับอัจฉริยะเลยนะคะ คุณเป็นคนที่พาทุกสิ่งทุกอย่างไปมีความสุข พาคนรอบข้างไปมีความสุข พาองค์กรไปมีความสุขสู่ความสำเร็จนะคะ คุณคือนัก แก้ปัญหาตัวยงเลยค่ะ คนแก้ปัญหาเก่งจะ มีโอกาสพาชีวิตไปสู่ความสุขสมหวังนะคะ สี่ไม้เท้าตอกย้ำนะคะว่า โอ้โหไพ่สวยมากเลย ตอกย้ำนะคะว่าสิ่งที่คุณทำมา สิ่งที่คุณคิดและแก้ไขหรือ ดูแลมาทั้งหมด สิ่งที่คุณรอคอยสุขสมหวังค่ะนะคะ เป็นไพ่ที่สวยค่ะ เกิดจากความรู้ความสามารถของคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ สองถ้วยเฉลิมฉลองออกมาตอกย้ำคุณมีโอกาสนะคะ ความสุขความเฉลิมฉลองได้มาจากความรู้ความสามารถของคุณ นะคะ ฉะนั้นจงภูมิใจนะคะ ลองค่อยๆคิด ค่อยๆทำ ค่อยๆแก้ปัญหาไปแล้วคุณจะภูมิใจในตัวเองนะคะ เรามาดูกันว่าบทสรุป เมื่อมาถึง จุดหนึ่งแล้ว งานไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงิน เป็นทุกอย่างที่คุณกำลัง control อยู่ พยายามให้อยู่ในทิศทาง พยายามค่อยๆเดินไปนะคะ ให้อยู่ในทิศทางที่ควรจะเป็นที่ถูกต้องที่เดินไปแล้วไม่พลาดไม่ผิดไม่พลาดนะคะ ขอให้เมื่อทุกอย่างประสบความสำเร็จแล้ว choice ต่อไปคุณค่อยๆเดินไปนะคะ ค่อยๆทำไป ค่อยๆ control ค่อยๆคิดนะคะ แล้วความสุขจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณนะคะ ยายขออวยพรให้ทุกคนพบความสำเร็จดังหกไม้เท้านี่นะคะ ที่เป็นตัวคุณตอนนี้ทำอะไรก็สำเร็จนะคะทำคิดและทำอะไรก็สำเร็จ เพราะคุณเป็นนักแก้ปัญหาอัจฉริยะตัวยงนะคะ จะพาองค์กรพาครอบครัว พาให้คุณอุดมสมบูรณ์มีความสุข มีความมั่นคงระดับหนึ่งเลยนะคะ ขอให้โชคดีโชคดีนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สิ่งที่คุณคิดและทำสิ่งใดไว้ขอให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปยายและขอบคุณทุกคนที่ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ยายนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ